มานะเดนจิอ่ะนะอันนี้ new event น่าจะเป็นอีเวนต์แล้วก็ อันนี้เลยนะรุ่นพี่ฮิมิโนะนะโอ้โหแล้ว Chainsaw Man นี่เป็นมังงะที่ โคตรชอบเลยนะ dark ได้ใจแล้วไม่ฮาด้วยนะโอ้โหใช่แล้วภาคสองนี่ใครไล่ตามอ่านอยู่ก็เรียกว่า แสบกึ๋น <laughs> ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้นายุตะนี่กำลังเอาเลยนะก็เรียกว่ามาดูกันครับว่าในส่วนของการ collab เนี่ยมีอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวมาไล่มาแบบรวดเร็วเนื้อล้วนไม่เอาน้ำอ่ะเดี๋ยวไปดูชุดคอสกันก่อนนี้ชุดคอส คอสของใคร นี่ของอีนักมวย
全部まとめてかかってきやがれって言えば。
เอาว่าโอ้โหเป็นชุดทหารอันนี้สวยสวย
兄貴、
นะ
兄貴は喧嘩強い？
โชว์เดิมเดิมนะฮะใครสนใจก็ อ่ะตูดเติดนั่นเด้งดี <laughs> โอเคโอ้ท่านนั่งนี่เห็นต้นเห็นง่ามดากโอเคได้ใครชอบแนวนี้ก็ไปหากันนะอืมแต่ว่าที่แน่เลยคืออันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักของเราเพราะประเด็นหลักของเราก็คือตรงนี้นี่นะเดี๋ยวไปดูอีเวนต์ก่อน เนื้อเรื่องน่าอ่านนะเนี่ยอยากจะรู้ว่าเขาจะเขียนเนื้อเรื่องยังไงวะ อ่า เนี่ยไอ้เหี้ยช้าซะด้วยนะเนี่ย แม่ตั้งแต่มี พี ซี มาเนี่ย stream ง่ายๆนะสมัยก่อนยากชิบหายโอ้ โอ้ เอาว่า เย็ดโคตรล็อก โอ้ เหี้ยแมงมันเพลง อีเวนต์ก็มาเลยมึงไงเล่า ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยรับแล้ว เอาว่าเอาว่า เออคือทำภารกิจนั่นแหละสแตมป์ login ก่อนเลย
目標に向かって前進。
เข้าหน่วยสีเลยเหรอเรา ไม่รู้ล่ะกูจะเก็บ เอาให้ได้อะมาคิมะไม่ได้ก็ต้องใช้ทองแรกแล้วไม่ใช่ดิเพชรม่วงแรก
いざ入会。
มามา อ่าลิฟต์เหรอคะเนี่ย ถูกต้อง ตรงนั้นไม่มีอะไรสักหน่อยนะหรือว่าพวกเราขึ้นไปดูในอวกาศกันนะ เราตรวจพบปฏิกิริยาที่ผิดปกติในพื้นที่รอบลิฟต์ คลื่นพลังงานที่เราพบมีรูปแบบใหม่ไม่มีใครในรัฐบาลกลางหรืออาร์คเคยพบมาก่อน คลื่นพลังงานนั้นปกคลุมทั่วทั้งบริเวณ เราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำเอาแผนกข่าวกรองในสับสนกันไปหมดเลย สแกนพื้นที่ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยก็ลองแล้วแต่ได้กลับมาแค่ภาพขาว เราไม่มีเบาะแสอะไรเท่าไหร่นะแต่ผมมั่นใจว่ามีความผิดปกติเหล่านั้นต้องเกิดจากพลังงานลูกใหม่คลื่นใหม่พวกนั้นแน่ๆนีออนพูดนะเพราะอย่างนั้นก็เลยจะส่งพวกเราไปเลยคะใช่หรือกูไม่ไปเองอยู่แล้วผมจะให้พวกคุณไปที่นั่นนั่นแหละตรวจสอบเรื่องนี้มาให้กระจ่าง งานนี้ผมอยากให้มีคนเข้าไปลงพื้นที่จริง จะมีการสนับสนุนเพิ่มเติมบ้างไหมครับ เกรงว่าจะไม่มีนะเราไม่ค่อยอยากส่งคนออกกำลังไปเยอะๆไอ้เหี้ยเปลืองตังค์ด้วยนะไม่มีข้อมูลก็ลุ้นเอาแล้วกัน เก็ตละ เราเป็นแค่กลุ่มเล็กๆที่จะตายหรือไม่หรือจะอยู่ก็ไม่สำคัญสินะ ไม่ผมจะส่งพวกคุณไปเพราะทางฝั่งเราเนี่ยถึงทางตันแล้วต่างหากคุณเป็นหน่วยพิเศษนะเพราะว่ากาชาของพวกคุณน่ะช่วยหล่อเลี้ยงกองทัพของเรามาก ผมมั่นใจว่าต่อให้พวกคุณจะเจออะไรก็ตามนะ ไม่มีอะไรร้ายแรงกับพวกคุณหรอก โอเคใจชื้นเลย สรุปภารกิจมีแค่นี้แหละ เดินทางปลอดภัยป่ะ โอเคเดี๋ยวสารนี้อ่ะ สะหอนใจไม่ดีเลยฮะ ไอ้เหี้ยสนุก ว้าวเดนจี เสียงเบียดตกไปเลย ว้า เอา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 
ほら、
เอาว่า
元気出していきましょう。
เดี๋ยวนะ เฮ้ยอุตส่าห์ได้มาใหม่เล่นซะหน่อย
収益の分配はね。逃げちゃうかもしれないけど、指揮官を守り。さて、
ไอ้เหี้ยเพลงดู
何を切ればいいのか。
ดูซาวไปก่อนเสียบตบเบ็ดแบบ ตึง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 อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยจัดทีมจะเป็นเรื่องยากสำหรับกูเสมอ อันนี้ไอ้ฮิว เอ๊ะมันต้องมีมีตัวละคร เอ้าไม่ใช่กูจะไปดูต้องมีต้องมีตัวละครที่ ที่เพิ่ม stack สิใช่ นี่เก็บเพิ่มรางวัลนี่ไงดอลล่าเปปเปอร์อลิสเหรียญ โอเคดอลล่าเปปเปอร์อลิสเหรียญ เดี๋ยวนะ ดอลล่า
収益の分配は明確ね。
เปปเปอร์ไปแล้วอลิส
分かってるだろ。
อลิสอลิสนี่ไม่เป็นไร
うさぎさんと一緒に行くの。
ยังไม่ได้ยังไม่ได้อัพเวลจะผ่านมาแล้วด่านหนึ่งแสดงไปก่อน
一攫千金の夢じゃないで。
หนึ่งสองสามหนึ่ง เอาตัวแบกตัวไป อยู่ตรงนี้ก็ได้
指揮官を守ります。
ไป ลุยเลยลูก เอาว่าเอาว่า เคลียร์ไม่พบอะไรผิดปกติในเส้นทางที่ผ่านมาเลยแต่การสื่อสารระยะไกลกับกับการสแกนของคุณใช้ไม่ได้ และความหนาแน่นของอนุภาพอันวาล่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จำไม่ได้เลยว่าเคยที่ แม่งยาวอ่ะเอางี้ไปเลยแล้วกัน กูจะจะรอทีมเดนจิมาเนี่ย เดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านทีหลังนะเดี๋ยว stream ยาวไป มาแล้วอากิ ฉันขอทำความเข้าใจก่อนนะเฮียเตรียมเตรียมคุยไม่ใช่เตรียมโค้งใส่กูเลย เธอจำได้หรือเปล่าว่าทำอะไรอยู่ก่อนที่จะมาที่นี่ ก็กินข้าวอยู่นะสิ พาวเวอร์ตัวเสียงอย่างนี้นะคุณมาคิมะครับยังติดต่อกับข้างนอกได้ไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้แย่หน่อยแต่ยังไม่ได้เลยทำยังไงก็ไม่มีใครตอบ <laughs> โอเค ไปเลยแล้วกันนะ <laughs> ถ้าทางนี้เรื่องจะยาวอยากอ่านก็ไปอ่านกันเองไอ้เหี้ยกูลุยแล้ว อย่าเปิดกาชาเว้ย ไอ้เหี้ย แต่เดาเดาไม่ยากนะเรื่องอย่างเงี้ยเปิดเลยแล้วกัน
指揮官は危険なんですね。じゃあ戦います。
援護を頼む。
อ่ารัวๆเลยน้องอลิสยิงเลย
リロード。こうや
น้องเหยียนไม่ค่อยได้ใช้ โอ้โห โหถ้าชุดมันจะขนาดนี้คุณใช้มานานแล้ว ผ่านเร็วเลยใช้ได้ เอาว่ะ
ハイリスクハイリターン。これこそが戦闘の醍醐味だ。
เนี่ยนะ แนวโน้ม เล่นเกมนี้มาไม่เคยเติมตังค์เลยแม่งจะเกินมาตรงนี้ก็บอกเนี่ย <laughs> เปอร์เซ็นต์สูง ผมอุดหนุนเกมทุกเกมที่ผมชอบเล่นโดยการเติมตังค์แค่ครั้งเดียว
実力発揮といこうか。
นะฮะซึ่งผมเติมไปแล้วนะฮะ NIKKE เนี่ยผมเติมสามสิบห้าบาทซื้อชุดนีออนนะฮะแล้วก็ไม่เคยเติมอีกเลยนะครับ นะลองเอา Chainsaw Man มาอย่างเงี้ยไอ้ห่า <laughs> จะโดน <laughs> ไม่รู้เว้ยกูพร้อมแล้ว นะพร้อมพร้อมขายไตแล้วไม่รู้ไปไหนช่วงนี้เกมออกเยอะเยอะนะเพียบเลยอ่ะ เออ งานนี้นะโอ้โหแล้วถ้าเกิดมันเป็นเมคเรื่องอื่นนะ กูจะไม่มีปัญหาเลยเสือกเป็น Chainsaw Man ไง
事業の妨害用なき挑戦もはい。
มันเป็นเมคที่กูชอบอ่ะ เออมันชอบอ่ะผมแล้วใครลองได้อ่านเดี๋ยวเราต้องดูเมคของมันนะ
全部うまくいったんですね。
ไม่ต้องมังงะก็ได้เอาแค่เมคก็ได้อ่ะ
指揮官かっこいいです。
พวกมึงติดแน่นอนอ่ะกูบอกเลย ไอ้ห่า เรื่องอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เรื่องเนี้ยชอบอ่ะฉะนั้นปั๊บเนี่ยก็ อาจจะต้องโดนนะฮะ <laughs> ไม่ต้องอ่านก็ได้โดนอยู่แล้วล่ะดูลักษณะแล้วเออเอานะ
皆さん怪我しないで終われますように。
เดี๋ยวผมรีบเคลียร์นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกาชากัน
リロード。
パパッと装飾するよ。
ยิงให้ยับยับเลยลูก
援護を頼む。
準備できたらもう一回。
狙撃準備中。
こうやって。
เออ ดีมาเร็วเค็มเร็ว
うさぎさん。
อ่ะเดี๋ยวผมค่อยเดี๋ยวผมเข้าไปเก็บ stack เอาเองนะอ่าเดี๋ยวไปเก็บ quest เอาเอง เดี๋ยวเรื่องของเรื่องคือวันนี้จะมาดูตัวละครต่างหากเรา มาดูกาชาก่อนนะอีเวนต์นี้ไม่พูดไม่ได้จริงๆไม่มีใครจ้างเลยเนี่ยเนี่ยมาเองเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยเพราะว่ามันเป็น Chainsaw Man นี่สัตว์ ต้องยอมเขา โอ้โหถ้าทางเรากดผิดอย่างนะ เห็นหน้าเดนจิไม่ได้เลยต้องกดอ้วกเข้าไปเลยนะเออแต่แปลกไว้มาในร่าง Chainsaw Man นะไม่เห็นเดนจิเลยนะ เออหรือมันมีแหละแต่ว่าเรากดข้ามไปเอง รับสมัครครับนะฮะรับสมัครดูซิตัวไหนเข้าโอ้โหมาคิมะเข้าเลยอะ อ่าเป็น เป็น เอส เอ็ม จี นะ ปืนเนี่ย ดูสิ นี่สมาชิกนักล่าสำนักงานความปลอดภัยสาธารณะแผนกพิเศษสี่เนี่ยอันนี้รู้อยู่แล้วนะ
今日は何をしようか。
อ่า
ん？
อ่า อ๋อเนี่ยมันต้องมีอ่ะ นี่ไง เอส เอ็ม จี จริงด้วยนะ โอ้โหดูท่ายัดปืนเหรอ <laughs> โคตรได้ อืออือยัดอีกเชี่ยไอ้เหี้ยแล้วปืนมันปืนปีศาจด้วยนะ มีหลีตาตาเหลือกตอนยัดตูดด้วยนะ อ่าความสามารถดูตรงไหนวะ status เนี่ยอืมเอ้า ทำไมมีแค่สามวะ เฮ้ย เฮ้ยแปลกนะ เฮ้ยทำไมมีสามวะ Defender เป็น Defender ด้วย เออ อ๋อปีศาจควบคุมไงเหรอ เออขอดูฝีมือหน่อยดิเปิดใช้งานเมื่อถูกโจมตียี่สิบครั้งส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะความเร็ว reload สามสิบหกจุดเก้าหกเป็นเวลาสิบวิ Defense Defense ก็ สิบสี่ จุดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แบบบวกสิบนะนะ เห็นฉันแล้วสินะเปิดใช้งานหลังจากโจมตีปกติเข้าเป้าหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งส่งผลกับตัวเองเท่านั้นด้วยนะก็จะดึงดูดยั่วยุเป็นเวลาสามวิหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งกับสามวิก็โอเคเป็น auto เปิดใช้งานเมื่อได้รับ damage ถึงตาย คือเราตาย ส่งผลกับตัวเอง ได้รับสถานะเป็นอมตะเป็นเวลาเจ็ดวิเปิดใช้งานหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ด้วย แล้วก็ cooldown skill burst skill นี่คือ สิบเอ็ดจุดห้าแปด ก็คือถ้าตายปั๊บเนี่ยเราจะเป็นอมตะเจ็ดวิและในหนึ่งการต่อสู้เนี่ยคือใช้ได้แค่หนึ่งครั้งและตัวเราด้วยนะฮะ น่าจะเป็นตัวเรานะ อืม อ่าอันนี้ติดตัวเลยแล้วก็เงียบหน่อยได้ไหมน่าจะเป็นฉากในอนิเมะที่เดนจิกับพาวเวอร์มันทะเลาะกันแล้ว <laughs> ไมคิมะจะโกนด่านะส่งผลกับตัวเองได้รับการเจาะเกราะเป็นเวลาสิบวิฟื้นฟู สามสิบสี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ผล damage เป็นเวลาสิบวิเหมือนกันเปิดใช้งานไอ้ตัวนี้มัน มันไม่เหมาะกับการเป็น พี วี อี นะฮะไอ้ตัวนี้มันออกแบบเพื่อ พี วี พี เลย อ่ามาคิมะตัวเนี้ยฉะนั้นปั๊บเนี่ยท่านท่านก็ต้องดูครับว่ามันเป็นตัวละครที่เรา อ่ะถ้าเกิดเป็นตัวอวยอ่ะก็เปิดไปเหอะซึ่งมาคิมะคือตัวไอกูนั่นเอง นะมีตัวไหนอีกยังยังยังไม่เข้า power power เย้ มา นี่
わしは血が吸いたくてしょうがないのじゃ。
นี่มีแมวด้วยนี่นี่
野菜は嫌いじゃ。
หน้า shotgun เปล่าวะ power บาซูก้าเลยนะ Rocket Launcher power โดน nerf ตูดนิดนึง อ่า โอเคแล้วถ้าตีตีเนี่ยได้มาก อ่ะเดี๋ยวไปดู skill กันก่อน status ก่อนเลยไอ้เหี้ยนี่เหมือนกันนี่นี่เนี่ยมันมีแค่สามเอง skill อ่ะเออทีมนี้ อ่าเปิดใช้งานโจมตี ด้วยร่างอะไรเนี่ย ด้วยการชาร์จเต็มส่งผลกับตัวเอง ปีศาจเลือดนะถ้าปีศาจเลือด Attack อ่า หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ stack ได้ห้าครั้งนะอยู่สามวินะระเบิดโลหิตนะแหมมีเลือดมีโลหิตมึงเหมือนกันนะ อ่าเปิดใช้งานเมื่อ stack ปีศาจเลือดเต็มหลังจากโจมตีเข้าเป้าสิบแปดครั้งนะสมผลกับตัวเองรัศมีระเบิด สามสิบแปดจุดหกเอ็ด เป็นเวลาสิบวิ reload ร้อยเปอร์เซ็นต์ reload ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ยเปิดใช้งานได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้อีกแล้ว ไอ้มาคิมะเมื่อกี้ก็ตายแล้วตายแล้วอมตะเจ็ดวิหนึ่งครั้งในการต่อสู้ไอ้ตัวนี้ก็ระเบิดแหกหนึ่งครั้งในการต่อสู้แต่มาคิมะเข้าใจได้เพราะเพราะนางเป็น defender ฉะนั้นปั๊บเนี่ย defender มันมียั่วยุโดนข้างหน้าเดินล้ำเส้นมันตายอยู่แล้วไงฉะนั้นปั๊บไอ้เจ็ดวิตัวเนี้ย เป็นอมตะเนี่ยมันมีผลมากถึงจะบอกว่าเหมาะกับ พี วี พี ไอ้เนี่ยจะเหมาะกับ พี วี อี นะก็คือเป็น Attack ล้วนๆเลยเนี่ยค้อนโลหิตเนี่ยส่งผลกับ unit ที่ศัตรูมีค่า Attack สูงสุดหนึ่ง unit นะสร้าง damage หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ของ Attack เรานะฮะส่งผลกับเป้าหมายเมื่อ stack ปีศาจเลือดเต็มก็คืออันนี้เต็มนะก็เล่นไปเถอะนะ อันนี้ก็ Attack อ่ะใครชอบก็ได้หรือตัวอวยใครก็ลุยได้เลย
人間が苦しむ姿を見たいのじゃ。
นะแต่ว่า ผมว่ามันมีตัวอื่นที่ดีกว่านี้นะฮะแต่ว่านะฮะถ้าใครชอบก็ก็เล่นได้ครับไม่เป็นไร พอไหว มันมีมีเข้าสองตัวแล้วรุ่นพี่ฮิมิโนะกูล่ะ ไม่รู้เลยยัดแม่ลุยเลยดีกว่าว่ะตอนนี้เรามีเพชรอยู่ ห้าพันหนึ่งกับตั๋วลุงอีกสิบสองซัดโคมดีครับคุณ เฮียต้องมาแล้ว โอ้จะได้กรีดเลยไอ้เฮีย สาธุสาธุ มาถ้า ถ้าได้ครั้งแรกนะหือ ปั้งโอ้ม่วงป๋า ม่วงป๋าเลยขาวด้วย เฮ้ยโอ้โหแต่ม่วงเยอะว่ะ เอาว่ะม่วงเยอะอยู่ เงินครั้งที่สองต้องมาแล้วไป เปิดไม่ติดดีกว่าหลุดเลทแม่งผมหลุดเลทบ่อยมากปึ้งไอ้เหี้ย เยอะแม่ ชักไม่ดีเพชรกูหมดแล้วนะ หมด ควยถอกเรียบร้อย จบ <laughs> รวดเร็ว สายฟรีก็เงี้ยทำใจ แลกเลยดีกว่า <laughs> แต่ทีนี้อยากได้จัดนี้แลกเลยไหมเออ เนาะ อ่ะแลกแหละ
ノコギリから建物まで。
ของมันต้องมีอะไม่มีไม่ได้จริงๆมาคิมะเนี่ย
何でもおっしゃってくだありがとうございます。
เอาประดับประดับไอดีเลยอ่ะ
なんか欲しい？言ってみ。
อืม
ゆっくりと見てくれよ、
เดี๋ยวขอซื้อแป๊บนึงเฮ้ยอีเหี้ยกดผิด
お客様。おお、見る目があるじゃないか。合理的な選択だ。
ルピーのショップ、何かお探しですか？
นี่โอ้โห
私が検索いたします。
แม่งไข่อีกร้อยหนึ่งกูหมดตูดซะก่อนลืมไป เพิ่งหลอยโบโดเนียมาจบเลยเหี้ยไอ้ดีกูไม่มีมาคิมะซะแล้ว ยัดโบ โอ้เฉาฉอยเฉาฉอย เออ ไม่ใครมีมาเปิดแล้วยิ่งมาเล่าให้ฟังหน่อยดีไหมวะ
これも珍しい晴天
มาคิมะกับ Power อ่ะ
次の機会に
ไอ้เหี้ยใส่เรื่องต้องเติมจริงๆแล้วมั้งเนี่ยเรา
一杯やろうじゃないか。
เออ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 แต่เท่าที่อ่านดูนะ
気の合う相手と杯を交わすことも
มันมันแบ่งแยกชัดเจนเลยนะ ไอไอ
幸せなこと。
มาคิมะกับ Power เนี่ยอากิไม่มีเหรออากิเป็นตัวละครที่เข้ามาในเกมแต่ว่าไม่มีให้เปิดนะเพราะมันเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ผมเข้าใจได้นะเออแต่ว่าไอมีอิมิโนะนี่น่าจะได้จาก
今行くところだってば。
จากอีเวนต์หรือเปล่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ฮิเมโนะนี่น่าจะเป็นตัวละครที่เราได้ในอีเวนต์นะ เนี่ย อืมนะ เดี๋ยวดูที่ร้านค้า
いざ行かん。
ไม่ใช่นะ อืม ยังไม่ได้สแตมล็อก
あ、あっちにですか？
นี่ไงวันที่สามแจกฮิเมโนะโอเคเราดูกันครับสักตัวหนึ่ง
あんたも一服どう？はあ。あんたも一服どう？
อืม ข้อมูลการผลิตเนี่ยมันไม่ใช่บริษัทไหนขอเป็นมนุษย์ไง
ここって、あんたも一服どう？ここって、
โอ้ฮิเมโนะก็อยากได้แต่ฮิเมโนะเขาแจกฟรีอยู่แล้ว
ほんと見慣れない世界だね。
เออเป็นตัวอะไรอะตัว เอส เอส อาร์ ตัว เอส อาร์ วะฮิเมโนะ เออจะดูจะดูต้องไปดูที่ NIKKE Media ป่ะ เออน่าจะดูที่ NIKKE นิเกตมีเดีย โอ้โห เอาวะอย่างนั้นเราได้แน่ๆตัวหนึ่งอะวันที่สามก็แจกแล้วอย่าลืมไปเล่นกันเด้อโอ้โหไม่เล่นนี่พลาดเลยนะมึง อ่ะ นิเกตพีเดีย ไหนดูดิมีไหม นี่ไงฮิเมโนะอ๋อนี่ไงใช่ เอส อาร์ เป็นตัว เอส อาร์ นะครับไม่ใช่ เอส เอส อาร์ นะ อ่าโอ้โหมันโคตร nerf รุ่นพี่ฮิเมโนะกูเลยอ่ะออกจะน่ารักไอ้ห่าตายเพื่อความรักด้วย
あんたも一服どう？
spoil อย่างนี้ดูปืนกันก่อน นี่เท่ตายทำไมโดน nerf วะ อ่า มันจะมี costume ชุดบิกินี่ออกมาแล้ว status ยังไม่ต้องอ่านก็ได้มั้งนะอ่าเป็นอะไร อ่า supporter นะฝ่าย support นะก็ไม่น่าอ่านเท่าไหร่นะเพราะว่าของแจกฟรีคนส่วนใหญ่ก็ไม่เล่น เอส อาร์ อยู่แล้วนะ
は
ก็เดี๋ยว
あ。
มาลุ้นกันครับว่า
アキくんは何してるかな。
ว่า ว่ากูจะได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเก็บเพชรก่อนนะอันนี้มาแบบรวดเร็วพอรู้ว่าเข้าปั๊บ stream เลยนะขอทุกคน ได้กันทั่วหน้านะครับผมฟาวไปแล้วฮะนะ โปรดแสดงความเสียใจกับกูด้วย แต่ถ้าได้มาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับขอบคุณมากติดตามครับผมผมประมุขว่ารักในหลวงครับแบบเฉพาะกิจครับกับ NIKKE ฮะ สวัสดีเจ้า